กลับไปนครพนมทีไรคนที่บ้านก็จะพามาซื้อข้าวเกรียบปากหม้อที่นี่ค่ะข้าวเกรียบปากหม้อศรีเทพเป็นร้านเจ้าเก่าในจังหวัดนครพนม จะอยู่ตรงถนนศรีเทพนะคะ ตรงข้ามโรงแรมศรีเทพค่ะ หากเช้าเช้าๆใครอยากกินข้าวเกรียบปากหม้อยวนแบบนี้แนะนำให้รีบมานะคะเพราะเราเคยไปถึง สิบเอ็ดโมงเกือบตอนเที่ยงของก็หมดแล้วค่ะข้าวเกรียบปากหม้อเวียดนามที่นี่ขายดีมากๆค่ะ ที่นี่จะทำสดๆเลยนะคะแล้วก็มีข้าวเกรียบปากหม้อหลายหน้าด้วย จะมีข้าวเกรียบปากหม้อใส่ไข่ห่อไข่หรือข้าวเกรียบปากหม้องา แล้วก็ถ้าใครอยากกินแบบกรุบกรอบก็จะมีข้าวเกรียบปากหม้อข้าวกล้องด้วยค่ะ สามารถทานที่ร้านหรือห่อกลับบ้านได้นะคะ แต่ถ้าใครสั่งข้าวเกรียบปากหม้อข้าวกล้องแล้วต้องการห่อกลับบ้านแล้วก็ทางร้านค้าก็จะถามเลยค่ะว่าอยู่ไกลแค่ไหน เพราะว่าจะได้แยกแป้งออกมาให้ได้ค่ะ เราก็ชอบทานที่นี่นะคะ ที่นี่แป้งของเขานะคะ รวมกับไส้แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยเวลากินเนี่ยเข้ากันได้ดีเลยละค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครมานครพนมแล้วอยากลองทานข้าวเกรียบปากหม้อแบบดั้งเดิม แนะนำมาร้านข้าวเกรียบปากหม้อศรีเทพที่นี่ได้นะคะ อยู่ตรงถนนศรีเทพ ตรงข้ามโรงแรมศรีเทพค่ะ